อ่ะถามถึงละครอเล็กเขาชื่นชมมากเลยเขาบอกว่าน่ารักวันนั้นสัมภาษณ์ไปพูดน่ารักประมาณแปดสิบห้ารอบ
น่ารัก
เออ
ก็มันเป็น part ตอนเด็กด้วยอะค่ะ ก็เลยยังดูน่ารัก เป็นแบบน่าเอ็นดูอยู่
เอา เหรอ
ใช่ อยากให้ทุกคนรอดูจริงๆแบบ เดี๋ยวมันจะไปถึง part ที่มันแบบเริ่มไม่น่ารักแล้ว
อ๋อ
มันจะมี part ที่แบบหืมอีตะวันอะไรเงี้ย
เออเขาบอกว่าเออแบบไม่เคยดูละครปกติไม่ค่อยดูละครแต่เรื่องนี้แฟนเล่น
อืม
แป๊บนึงเรื่องเดียวเขาก็ดูนี่
เออแล้วทำไมมองบนทำไม
อะยังไงแฟนเล่นเลยดู
อืมก็ตามนั้นนะฮะ หนูก็ไม่รู้จะพูดอะไร
เออ
แล้วเคย
เขาบอกชื่อเขาบอกชื่อละครอ่ะโลกหมุนรอบเธอแต่เล็กกับหมุนรอบโบ
โอ้
เออ
ย
ขนลุก
คนลุก
อ่ะจริงจริง จริงจริงๆนี่ไม่ได้อะไรเลย
คนลุก
อืมก็ก็ฟังมาอยู่เหมือนกันว่าเขาก็พูดประมาณนั้นแล้วก็อืมครับ
นี่เขาชอบเราเขาชอบเราแบบเวอร์ชันแบบเวอร์ชันเด็กแบบแบ๊วๆน่ารักแบบกุ๊ก
ชุดนักเรียนเหรอ
เออชุดนักเรียนลา
ก็
ก็
<laughs> ชอบหมดแหละค่ะที่เป็นหนูอะ
โอ้
แล้วถ้าแล้วถ้าพี่เล็กให้ใส่วิกอันนั้นใส่ไหม
เออ
แต่แปลว่าไม่ชอบกันแล้ว
จริงๆเวลาละครเรามาเราเขามาดูกับเราบ่อยมาหรือเขา feedback บ่อยมา
เอ่อ feedback กลับมาสักส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าก็คือพอมันตกดึกมันก็ต่างคนกลับบ้านนะเนาะเขาก็ไปดูที่บ้านเขาแล้วก็ดูบ้านเราอะไรเงี้ยมันมันก็
อืม
เขาก็ถ่ายลงโปรโมทให้ด้วยก็ขอบคุณนะคะ
อืม อืมเขากังวลไหมกระฉาก
อืม
love scene
หนูว่ามันไม่น่าจะต้องกังวลเลย เขาก็ acting ไปเรื่อยพี่เขาก็อืม
เออ
อืม
ไม่ไม่กังวลหรอกเพราะว่ามันคือการทำงานนะคะ ใช่ แต่ถ้าแบบออกมานอกฉากแล้วยัง
อืม
love scene กันต่อนะว่ากัน
แป๊บนึงใครจะทำ
อันนั้นอันนั้น
เอ๊ะ
อันนั้นไม่ได้ละ
ใครจะทำวะ
อันนั้นไม่ได้ละ
เออ
หรือว่ามันมีป่ะ
โอ้ย
อันนี้จะเล่นกับเราใช่ไหม
เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อย่างเรื่องที่แล้วเขาก็ love scene เยอะเออแล้วพอเรื่องนี้เรา
ค่ะ
love scene เขาจะกล้าดูไหมหรือเขาปิดตาข้างเดียวหรือยังไง
เออ
ไม่ก็คงดูเหรอมั้งไม่น่ามีอะไรหรอกเรื่องนี้ ไม่แน่
โอ้โหอันนี้คือ
เยอะไหมก็ต้องรอดูค่ะ มันก็ตามสมควรแต่ละซีนที่ควรจะมีอะไรที่คิดว่ามันจะมีมันมีแน่นอน
อ่า
คนเรามันจะมีลูกกันได้ยังไงแล้ว
เอา
เออ
แป๊บนึง spoil หนังเมื่อกี้ spoil สำรวมอีกนะ
จริง
จริงๆพอด้วยความที่อ่าน love scene กับเพื่อนเขาเขามาที่กองเรามาหรือว่ามาดูเลยมาหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะไม่ไม่จะมีแค่วันหนึ่งที่มากองคือซีนที่ มีการ เอ่อยิงปืนกันปงปงปง
อ๋อไม่ไม่ได้
ไม่ได้มาฉาก love scene ใช่
ไม่ได้ฉากเลยซีน
เออ
มาเขาอยากเห็นแล้วว่าการทำงานของเราทำงานเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเห็นว่าโอเคเวลาทำงานเป็นคนจริงจังมากๆและไม่จับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ อ่า หรือเขามาดูแบบลาดราวเพื่อแบบว่า
ไม่นะวันนั้นแทบจะมาซีนที่จะปิดกล้องแล้วค่ะอืมเขาก็งานใครงานมันไม่ยุ่ง
อืม อืม
ใช่จริงๆปกติพี่เล็กจะไม่ค่อยมากองด้วยแต่มาเรื่องนี้เพราะว่าเพื่อน
อ๋อเพื่อนอยู่เยอะ
คือมาหาเพื่อน
มาหาเพื่อน
มาหาเพื่อนไม่ได้มา
ไม่ได้มาหาเรา
โอ้โห
มาหาเพื่อนอะไรเงี้ย
อืมอย่างอย่างเรื่องนี้เห็นบอกโบต้องเล่นสี่สี่เจนเลยใช่ไหม
โอ้
ใช่ค่ะเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่แล้วก็จน
เด็กวัยรุ่นวัยคนกลาง
อาจจะถึงอืมอืมอืม
ถึงที่อายุมาก
อืมมันยากมาถ้าถามว่า
ๆยากค่ะยากอยู่แล้วคือเราต้องจำให้ได้ว่าตอนเด็กเราเล่นอะไรมาบ้าง มันถึงจะยาวไปถึงแบบช่วงนั้นได้คือมัน มันเก็บรายละเอียดเรื่องราวเยอะมากๆค่ะจนแบบ
อืม
ถ้าพลาดจุดใดจุดหนึ่งไปอะเรื่องราวก็จะพลิกเลยมันจะไม่เหมือนว่า คือไม่ใช่แค่โบที่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนทบทวนความจำตัวเองด้วยตัวพี่แอลเองก็ต้องมาช่วยเราด้วยว่าเอ้ยอันนี้มันน้อยไปพอเดี๋ยวมันต้องไปนี่ต่อนะพี่เอก็ต้องมาช่วยตะล่อมเราด้วยว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นงี้เหตุผลที่มาที่ไปมันประมาณนี้อะไรเงี้ยอืม
แล้วตอน
มันไม่ได้ถ่ายเรียงใช่ไหม
ไม่เรียงค่ะละครไม่มีถ่ายเรียงแล้วคือเหมือนดีใจเสียใจตกใจดีใจเสียใจตกใจอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ
แล้วช่วงวัยแล้วช่วงวัยแล้วมันกระโดดไหม
เออ
มีมีบ้างค่ะแต่พี่เอก็ใจดีมากๆที่พยายามจะให้เด็กก็คืออยู่ในช่วงเด็ก
อืม
แต่ก็จะมีเด็กแล้วก็มีไปเป็นนักข่าว
อ่
อะไรเงี้ยมันจะ
อืม
า
มีข้ามไปแล้วก็ต้องสลัดให้ออก
อืม
บางทีหลุดก็พี่แอลก็ด่าบ้าง <laughs> เหมือนมันไม่ใช่ตะวันแล้วอย่างเงี้ย
อ่าอ่ามันคีปยังไงให้มันดูแบบว่าแตกต่างในช่วงสี่รุ่นเนี่ยสี่วัยอ่ะ
เอ่อเด็กมันคือไร้เดียงสาทำอะไรก็ทำพูดอะไรก็พูดยังจะไม่ค่อยแบบว่าคิดให้ถี่ถ้วนแต่พอเข้าเอ่อวัยมัธยมที่ เป็นเด็กอำนาจอาณาอินเตอร์ก็จะเริ่มโตขึ้นก็จะเริ่มพูดน้อยลงอะไรที่ควรจะพูดอะไรที่ควรจะเก็บก็จะมีเก็บไว้บ้างความลงความลับอะไรเงี้ยค่ะส่วนพอเริ่มเข้ามหาลัย อันเนี้ยมันจะเริ่มเรื่องความรู้สึกจะพูดได้มากน้อยแค่ไหนกับคนคนนี้กับคนคนนั้นจะเปิดเผยความรู้สึกนี้ได้มากแค่ไหน แล้วก็พอช่วงวัยทำงาน มันก็จะเครียดอีกแบบนึงค่ะคือมันเหมือนในชีวิตคนเราเลยที่ไม่ว่าจะช่วงวัยไหนมีปัญหาเหมือนกันหมดแต่แค่จะรับมือไหวหรือเปล่าหรือว่ามีใครคอยเป็นแบ็คหลังแบ็คหลังให้ไหมอะไรเงี้ยอืม เครียดเหมือนกันแต่ก็สนุกค่ะมันไม่ได้มีแค่ความเครียดอย่างเดียวมันมี เอ่อเรื่องการ หาทางออกในเรื่องว่าคือบางคนถ้าถ้ามาดูในเรื่องนี้ค่ะจะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้มีแค่ความเครียดอย่างเดียวเนาะมันจะช่วยหาทางออกให้กับแต่ละสถานการณ์ของแต่ละคนว่าถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณควรจะพึ่งทางไหนทางนี้ถูกทางนี้ผิดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สนามบิน
อ่ะไปละคร
เออ ใช่ที่ผู้ชายร้องไห้
โถ
อ๋อ
อันนี้เขาร้องจริงหรือว่ายังไง
พี่เล็กเขาบ่อน้ำตาตื้นอยู่แล้วด้วย
อืม
ท่าทางเราอยากจะหันกล้องไปถ่ายมากเลยแบบ
แป๊บนึงเราเป็นนางเอกค่ะ
อื
เออเราเป็นนางเอก
ม
อ่ะเป็นยังไงบ้างทำไมเราถึงไปเซอร์ไพรส์เขา
คือวันนั้นจริงๆโบอ่ะไม่คิดว่าตัวเองจะถ่ายละครเสร็จเร็ว
อืม
หรือว่าทำงานเสร็จเร็วก็เลยบอกพี่ว่าน่าจะไม่ได้ไปรับนะอะไรเงี้ยเขาเขาอยากให้ไปรับแต่เราก็ไม่น่าจะได้ไปรับหรอกแต่กลายว่าเสร็จงานเร็วก็เลย
ก็เลยได้ไป
แอบไปเซอร์ไพรส์ก็ถามพี่บูนคนขับรถพี่เล็กว่า พี่เล็กลงเครื่องยังอะไรเงี้ยเราก็พิมพ์ไปตลอดเลยพิมพ์บ่อยจนเริ่มจะแบบ เขาน่าจะเริ่มจับทางได้แหละว่าเราจะจะไปเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็แบบพยายามไม่ไม่ตอบแล้วก็ยืนรอแล้วก็กลัวว่าจะรอผิดทาง
อ่าอ่าอ่า ทางออกอะนะ
เพราะมันมีทางออกสองทางเนาะ
อ่ะอ่ะ
อีฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวาเราก็ไปถามคุณเออพี่รักษาความปลอดภัยตรงนั้นอย่างเงี้ยว่าพี่คะ เออ ลาวเนี่ย
เออ
เขาออกประตูไหนกันคะ
อ่าอ๋อประเทศอ๋อประเทศลาว
ประเทศลาวอ่ะ
เออไปเออเออ
เขาออกประตูไหนกันคะ
เออ
เขาก็ ก็จริงๆออกได้สองทางหมดเครียดแล้วเครียดแล้ว
เลิกลากแล้ว
แล้วจริงๆแล้วก็ แล้วเราต้องรอตรงไหนแต่แต่วันนี้ออกฝั่งนี้ครับอ่าสบายใจ
อื มอืม
เออค่อยลง
แล้วที่เขาลองนี่คือลองจริงหรือคอนเทนต์
ลอง ลองลองจริงค่ะเพราะเขาไม่คิดว่าจะเจอไม่คิดว่าจะมาเพราะตอนที่เขามองมาทางเราอ่ะ
ยังไง
หนูว่าเห็นเขามองมาแล้วนะ
อ่า
เออ
แต่เขาก็เหมือนมองเลยไปอะไรเงี้ย
มองไม่เห็นเหมือนมองไม่เห็น
<laughs> หนูก็เลย
เอ๊ะเห็นจริง
หรือว่าภาพฝันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่แต่ว่าวันนั้นหน้าเราเต็มมากเลยนะ
หรือเปล่า เออ
ใช่
ใช่
คือเขามองแล้วเขาก็แบบ
ข้ามไปเลยเหรอ
เออ
อย่างเงี้ยเหมือนมองรอบแรกไม่น่าใช่ไอคนนี้มันสวยดีนะ
อืม
เออ
แป๊บนึงได้ยินขนาดนั้นเลยเหรอวะ
voice over ได้ยินเสียงในหัวเออแล้วก็เออคนนั้นสวยดีนะเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
เฮ้ย
เป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
อ๋อฟุบฝันมาที
ใช่
เห็นบอกว่าโบเตรียมบทไปพูดด้วยสคริปต์เตรียมเนื้อเรื่องเลย story
บทนั้นคือ
อ่ะยังไงบ้างเราเตรียมยังไงบ้าง
คือเราคิดในใจแล้วว่าถ้าเดินมากับผู้หญิง
โอ้โห
หรือว่าเดินมา
เออ
อุ้มลูกมาคนหนึ่ง
ละครเลยละคร
อะไรวะเนี่ย
แป๊บนึง
เลย
สี่วัน
อะไรวะเนี่ย
สี่วันมันไปทำได้ขนาดนั้นเหรอ
เออ
ไม่คือที่เขาไปอะโบก็บอกว่าทำไมถึงตัดสินใจไปประเทศนี้
เออ
อ่า
หรือแอบมีเมียไว้แอบมีลูกหรือเปล่า
เออ
เออ
ที่เคยไปมาก่อนหรือยังไง
อ่า
เออ
ก็แซวๆกันไปเขาก็บอกว่าบ้าจะมีได้ไงถ้าแต่ถ้าแล้วถ้าสมมติว่าพี่เดินออกมาจากประตูแล้วแบบ
อืม อืม
มีผู้หญิงอุ้มลูกมาด้วยทำไงอะ
เออ
หนูก็คงตะโกนด่ามั้ง
เออ
ให้มันจบจบ
ด่าใคร
ด่าผู้ชายด่าผู้ชาย
ด่าตรงนั้นด้วยนะ
อ๋อ
อ่า
เออ
ด่าผู้ชายอยู่แล้ว
เออ
แสแสดงว่าตอนที่เขาออกมาจากประตูเราต้องมองข้างหลังเขาด้วยว่ามีใครเดินตามมาหรือเปล่า
เออ
เขาก็มองมาใครวะอะไรเงี้ย
เออ
หนูดูเรื่องอะไรมาก่อนเนี่ยเดี๋ยว
ซึ่งเราก็เลยแซวว่าโสดสี่วัน
ใช
ไม่มีแฟนสี่วันเป็นยังไงบ้าง
่ อืมเขาก็ก็หัวเราะกันไปเป็นขำๆกันไป
แล้วช่วงสี่วันนั้นไม่ได้คุยเลยเหรอ
คุยค่ะคุยปกติแต่คุยน้อย
สดยังไงสดแบบใด
คุยน้อย
อ๋อ
คุยน้อยมากๆเพราะว่าพี่เล็กเขาจะถือกล้องตลอดเวลาเราก็จะไม่ไปยุ่งกับการทำงานเขาเขาก็จะ
อ๋อ อืม
ถือไปพูดคนเดียวเดินไปพูดคนเดียวอย่างเงี้ย
ทำไมปล่อยให้เขาไปคนเดียว
อืม
ก็เขาอยากไปถ่าย vlog
อ่า
ก็ให้เขาไป มันคือ vlog เขาเรียกว่าอะไรนะ การใช้ชีวิตคนเดียวเขาก็อยากรู้แหละว่า ถ้าเขาใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยเขาจะเอาตัวรอดได้ไหมเป็นยังไง เพราะสุดสุดส่วนใหญ่เขาจะไปกับเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ๆ
แล้วพอเขากลับมาเขาบอกอะไรมั้งไม่เอาเลย
อืม
ดีมากอยากไปอีก
โอ้โห ไปอีก
เอา
ติดใจ เพราะว่าการไปเที่ยวคนเดียวคือมันได้อยู่กับตัวเองไม่ได้ออกไปทำกิจกรรม
ติดใจ
activity ที่ตัวเองอยากจะทำไม่ต้องไปรอใคร ไม่ต้องไปแบบถามความเห็นว่าไปร้านนี้ไหมไปนู่นนี่นั่นไหมอย่างเงี้ยคืออยากทำแล้วก็ทำอยากกินแล้วก็กินอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกลัวไหมถ้าทริปต่อไปเขาจะเริ่มไม่ชวนเราแล้วเลย
เออเขาติดใจ
หนูก็ไม่ติด
ตาแข็งแข็ง
ไม่ติดเลย อยู่กรุงเทพสบาย
อ่า
ตาแข็งตาแข็งแข็งดูกัดฟันพูด
ไม่กัดเลย
เออ
ให้ให้เขาไปได้เลย หนูแบบไม่ติดเลยค่ะอืม
แล้วจะทำให้ความกังวลที่เรารู้สึกว่าเขาจะมีลูกอีกไหมอ่ะ มาไหม
<laughs> story นั้นมันจะกลับมาหรือเปล่า
อ่ะถ้าไป
โบใหญ่ช็อตโบเล็กมาก
ถ้ามีลูกไปต่างประเทศนะ
เออ
ลูกก็จะน่ารัก
อ่า
อ๋อ
เราไม่ติดเราไม่ติด พวกพี่ต้องห้ามดิโอ้โหมา
เออ
ไม่ก็หนูเปิดมาเนี่ยกลัวจบไม่ลงพี่ก็
story เพิ่ม
เออ
อยากให้จบลง
ไม่มันเป็นมันเป็นไปเรื่อยไปเปื่อยค่ะคนไทยเราเรื่อยเปื่อย
อ่ะกิมมิกกิมมิกมุกมุกแซวแซวหอมหาม
ใช่ เป็นจะได้ไม่แบบ
กวางโบค่ะกวางโบ
เครียดอะไรเยอะกับชีวิต
เออ
แล้วเขาบอกหรือยังประเทศต่อไปที่เขาจะไปคนเดียวที่ไหน
อีจอจะไปกับเขา
เอ๊ะบอกได้เหรอะคะเหมือนเขาจะเซอร์ไพรส์สักอย่าง แต่ว่าไม่ไม่ใช่ใน
อ๋อ
ไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
อ่า
ไปต่างประเทศแล้ว
เขาขออนุญาต
แป๊บ ประเทศเพื่อนบ้านก็คือต่างประเทศ
ประเทศ คือต่างประเทศ
ไปเขาเรียกว่าเออ
ไปไกลกว่านี้
ไม่ใช่ละแวกไทยแล้ว
ไปแบบตาฟ้าตาขาวตาอะไรแล้ว
อ๋อ ตาฟ้าตา
เออหนูก็ไม่รู้มันคืออยู่แถบไหนแบบ เออที่เป็นแบบคนสวยเขาอยู่กันน่ะ
เออ โอ้ยตรงนี้แถวนี้
อ่ะ
อ๋อ
แถวนี้
อ่ะเราไม่ไปเหรอ
แล้วแล้วเราแล้วเราอยู่ไหน
แถวนี้
ตรงนี้ก็สวยอยู่นะ
ประเทศประเทศเราสวยม
เอ
อ๋อ
าก
อ
จะโดนอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน อ่ะ
พูดไปเรื่อย
โอเค
โอเคโอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพรีเซนเตอร์เข้าอีกตัวหนึ่งนะ
เออ
เดี๋ยวงานหน้าต้อง
การท่องเที่ยว
แค่นี้
<laughs>